ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยครับ
ครับ
และนี่คือการสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนในวันนี้คือต้มข่าปลาช่อน
ครับ
แต่มันเป็นสไตล์ของครัวบ้านไทรน้อย
ครับ
ครัวบ้านไทรน้อยเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ที่จังหวัด
นนทบุรี
นนทบุรีนะครับเวลาที่ไปก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนักหนาเลยแต่ที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวมาดูว่าเขาทำกันอย่างไรมันถึงได้อร่อยได้ขึ้นมาอยู่บนโต๊ะนี้ได้
ใช่ครับ
ต้มข่าปลาช่อน
ใช่
เอาจริงๆนะ
เอาเลย เอาจริงเอาเลย
ต้มข่าเนี่ยนะ เขาไม่ค่อยนิยมเอาปลามาทำกันนะ
ใช่เขาจะทำต้มข่าไก่
ใช่ อืม
มันมีความเสี่ยงที่จะคาว
ใช่
อืม
เพราะว่าหนูก็ไม่เคยเห็นนะเอาจริงเนี่ยต้มข่าปลาช่อนเดี๋ยวจะลอง
เขามีวิธีการไงถึงได้บอกแล้วเขาทำยังไงล่ะขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสิชนกังวานรัตนาจากร้านครัวบ้านไทรน้อยครับ
น้องบีทครับ
สวัสดีค่ะ
บีทสวัสดีครับบีทตรงกลางเลยครับ
สวัสดีครับ
บีสวัสดีค่ะบีขาจริงๆแล้วคุณพ่อหรือคุณแม่เป็นคนทำอาหาร
สวัสดีค่ะ หนูทำค่ะ
หนูนี่เห็นนะ เด็ดไหม
นี่อยู่ในครัวเลยบีทอะ
บีสเป็นคนทำเองเลยเป็นคนทำเองเลยทำไมบีชอบทำอาหารนะพ่อลูก
ใช่ค่ะ เริ่มจากเอา
ดูผอมแห้งแรงน้อยขนาดนี้
เริ่มจากการชอบกิน
เหรอตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ชอบกิน
เหรอ แล้วก็เลยมามุ่งมาทางด้านนี้เลย
ใช่ค่ะ
หมายถึงมุ่งมาทางด้านกินเนี่ยนะ
มุ่งไปทางด้านทำอาหารค่ะ <chuckles>
อ๋อด้านทำอาหารด้านทำอาหาร วิขาร้านอยู่ตรงไหนคะ
ร้านอยู่ตรงเส้นไทรน้อยเลยค่ะ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลไทรน้อย
ตรงข้ามโรงพยาบาลไทรน้อยเลย
ใช่ค่ะถ้าจะปักหมุดก็คือโรงพยาบาลไทรน้อยจะง่ายง่ายกว่า
ร้านเราขายอะไรเป็นหลักคะ
เป็นอาหารไทยทั่วไปค่ะ มีแกงส้มแกงเลียงด้วยพวกนี้ค่ะ
เป็นอาหารบ้านๆว่าง่ายๆเป็นสูตรของคุณยาย
ใช่ค่ะเป็นสูตรของคุณยาย ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้มา
แล้วบรรยากาศร้านมันเป็นยังไง
เป็นล่องสวนค่ะ เราเสิร์ฟด้วยเรือ เสิร์ฟอาหารด้วยเรือ
ขอโทษครับล่องสวนก็ดูสภาพเอาสิครับ เห็นอย่างนี้อ้าวเดี๋ยวท่านผู้ชมดูเฮ้ยทำไมคุณไตรภพพูดจาอย่างนี้เดี๋ยวดูซะก่อน คำว่าดูสภาพเดี๋ยวดูสภาพร้านเขาสักก่อน
เออ
เห็นแล้วมีช็อก มันไม่ใช่ธรรมดาเลยใครเป็นคนคิดอะรูปแบบร้านยังไม่ให้ท่านผู้ชมดูด้วยฮะ
แม่ค่ะ แม่ค่ะ
แม่เหรอ
ใช่ค่ะ
ทำแบบนั้นนะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีเรืออย่างนั้นนะ
ใช่ค่ะ
โอ้แม่เธอสุดยอด
คุณตาเป็นคนออกแบบเรือ
คุณตาเป็นคนออกแบบเรือแล้วคุณพ่อทำอะไร
ใช่ค่ะ คุณพ่อเขาเป็นเปิดบริษัทลิฟต์ค่ะ เป็นคนที่ทำให้เสิร์ฟทางเรือ เป็นเทคโนโลยีค่ะ
เทคโนโลยีครับ
เจ๋งเนาะ
ท่านผู้ชมเห็นอย่างเงี้ยเด็กคนนี้ชอบจริงนะชอบทำอาหารแล้วก็คิดแล้วเหมือนที่โก้พูดทุกอย่างจริงนะจริงต้มข่าส่วนใหญ่อย่างนี้เขาจะไม่กล้าใช้ปลากันนะเพราะมันจะเหม็นคาว
ใช่
เธอก็เลยมาคิดวิธีการ
ใช่ค่ะ
ว่าจะทำไงปลาช่อนมาทำแล้วไม่มีคาวเธอคิดได้และคิดออก ท่านผู้ชมครับต้มข่าปลาช่อนครัวบ้านไทรน้อยครับนี่ฮะร้านเล็กๆไม่ได้มีอะไรน่าสนใจฮะนี่ฮะนี่ฮะ
โอ้โห
ดูฮะดูร้านฮะ เดี๋ยวก่อนฮะยังไม่จบฮะเสิร์ฟด้วยเรือฮะ
ใช่ค่ะ เสิร์ฟด้วยเรือ
เรือนะครับท่านผู้ชมเรือมาที่โต๊ะเรานะฮะ
จดลิขสิทธิ์แล้วค่ะ
จดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ
ค่ะ มีที่เดียวในประเทศไทย
มีที่เดียวในประเทศไทยที่จะสามารถใช้เรือเสิร์ฟอย่างนี้ได้ นี่คิดนะครับกระบวนการมาทั้งหมดคิดเริ่มจากเอาข่า
เริ่มจากเอาข่าลง แล้วก็หอมแดงค่ะ
ครับ
แล้วก็ใส่กะปิค่ะ
ครับแต่เย็นๆตามรูปนิดนึงตามรูปนิดนึงนะครับแล้วก็โขลกรวมกัน
โขลกรวมกันค่ะ ใช่ค่ะ
ได้แล้วพอหยาบๆอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วพักไว้
แล้วก็ตั้งหม้อตั้งน้ำอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ใส่ข่าลงไปค่ะ
ครับ
ใส่ใบมะกรูดค่ะ
ครับ
ใส่ตะไคร้ค่ะ
ครับ
พอน้ำเดือดก็ลวกปลาช่อนค่ะ
เอาไปปลาช่อนเนี่ยไปลวก
เพื่อไม่ให้คาวค่ะ
ไม่ให้มันคาวอย่างที่คุณโก้พูดเมื่อสักครู่นี้คือกันคาวมันก่อนโดยการลวกปลาช่อนเนี่ย
ลวกข้าวออก
ใช่ค่ะ
ใช่ลวกคาวออกไปแล้วก็พักไว้ครับผม
แล้วก็ไปพักไว้ค่ะ แล้วก็ทำน้ำค่ะ เริ่มต้มน้ำสต๊อกหมูค่ะ
ครับ
หัวกะทิค่ะ
ใส่หัวกะทิลงไป งานนี้ไม่มีหาง
ค่ะ ตะไคร้ค่ะ
ตะไคร้ครับ
ข่าแว่นค่ะ
ครับ
ใบมะกรูดค่ะ
ครับ
หอมแดงค่ะ แล้วก็เครื่องที่โขลกไว้อะค่ะ
ครับ
ตามด้วยน้ำมะขามค่ะ น้ำปลาค่ะ ผงปรุงรสค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วเคี่ยวไปสักพักค่ะ
ครับ ไฟไม่ต้องแรงจัดมากนักไฟกลาง
ใช่ค่ะไฟไม่ต้องแรงจัดไฟกลางค่ะ แล้วก็นำปลาช่อนที่ลวกไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ
ครับ
พอสุกได้ที่ก็ตักใส่หม้อค่ะ
นี่เห็นหม้อไหมฮะเห็นหม้อไหมฮะ
โรยด้วยพริกขี้หนูสวนค่ะ
แล้วก็พริกขี้หนูสวนลงไป
แล้วก็ผักชีใบเลื่อยค่ะ
ครับ
ผักชีไทยค่ะ ตามด้วยพริกแห้งคั่วค่ะ
ครับ
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับต้มข่าปลาช่อนครับ นี่นะฮะวิธีการที่เธอทำลวกปลาโดยใส่เครื่องต้มยำแล้วก็ดับ
ครับ
ครับ
คาวไปก่อนใส่ไว้ก่อนนั่นคือที่บอกว่ามันจะได้ไม่คาว
ใช่
เพราะฉะนั้นก็ใช้วิธีการนั้นนะปลาช่อนที่ใช้ก็ใช้ประมาณ8 ขีด
ใช่ค่ะ
เนื้อมันจะแน่นไหม
เนื้อมันจะแน่นค่ะ
เนื้อมันจะแน่น
อ๋อหมายถึงน้ำหนัก
เป็นปลาช่อน
ดี
ตัวปลาช่อนฮะ
นาค่ะ
นะ
เราใช้ปลาช่อนนาค่ะ
ใช้ปลาช่อนนาด้วยและคาวมันน้อย
มันไม่เหนียวมาก
ใช่ มันจะคาวน้อยค่ะ
ปลาช่อนนาคาวมันน้อยใช่ไหมใช่ไหม
คือบอกเลยนะปลาช่อนเนี่ยนะถ้าสมมติว่าต้องล้างให้หายคาวเนี่ยอย่างน้อยมี3น้ำ เพราะว่าเมือกมันเยอะ
ใช่แต่ว่านี้พอมันเป็นปลาช่อนนาก็ช่วยหน่อยนึงและที่สำคัญคือพอมาต้มกับไอ้เครื่อง
ครับ
แบบนี้มันยิ่งสบายขึ้นใช่
ใช่
โหเขาใส่เครื่องเยอะมากเลยนะ
ไหมฮะ ใช่ใช่
ค่ะ
หอมแดงใส่ขาแว่นอะไรของเขาอะ
รสที่เขาทำมันจะออกเปรี้ยวเค็มหวานไปปลาย
ใช่ค่ะแล้วก็เผ็ดเผ็ดปลายๆ
เผ็ดบางๆและขาอ่อนหั่นบางๆก็เคี้ยวอร่อยเนี่ยเหมือนกับคุณณวัฒน์ไง
อ๋อ
กินข่าได้เคี้ยว
กินข่า
ใช่พวกข่าพวกตะไคร้ใบมะกรูดสมุนไพรเท่าอ่อนหนูกินหมด
ข่าได้ ชอบ ใช่ใช่ใช่ปลาเปลือไม่กิน
ฮะกินครับปลาก็กิน
ไม่ชอบ เอากินด้วยเหรอกินด้วยอ้าวละครับมันก็ทำกินแล้วก็ลองกันดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ผมชอบวิธีการมากเลยที่คุณใช้เรือเสิร์ฟนะ
ใช่ค่ะ
และเป็นเด็กที่มีความคิดมากนะฮะไอเรือเสิร์ฟก็เรื่องหนึ่งนะจดลิขสิทธิ์ครับประเทศนี้ประเทศไทยไม่ทำไม่ได้นะฮะ
อืม
ค่ะ
เขาจดลิขสิทธิ์แล้วคนแต่ผู้เดียวว่าใช้เรือเสิร์ฟ
ใช่ค่ะเป็นที่เดียวในประเทศไทยค่ะ
อืม
เมื่อดูสิเก่งไม่คิดได้ไงไม่รู้
โอ้เก่งเก่ง อืม
เดี๋ยวจะใช้เครื่องบินเสิร์ฟนะฮะแล้วผมจะจดลิขสิทธิ์นะฮะ
<laughs> มันจะไม่มีที่จอดสำหรับเครื่องบินนะ
นั่นเลยผม
ถ้าใช้เครื่องบินบอกหนูนะ
ทำไมอ่ะ
หนูซื้อไป8 ลำ
โอ้โหจริงเปล่า
ครับ
เครื่องบินเหรอ
เครื่องบินรวยมากไม่น่าเชื่อเลยท่านผู้ชมว่าคนเราถ้าเกิดแค่ขายกระบองเพชรปลอมก็สามารถซื้อเครื่องบินได้8
เครื่องบิน
ลำนะฮะ
กระบอกเพชรปลอม
หนูซื้อไป8 ลำแต่ว่า
เหรอ
ตอนนี้จอดไว้อยู่
ทำไมอ่ะ
ไม่มีตังค์เติมน้ำมัน
<laughs> อ๋อตังค์ไปซื้อเครื่องบินหมด เนี่ย
เมนูนี้คือเมนูต้มข่าปลาช่อนนะครับของร้านครัวบ้านไทรน้อยแถวจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ดูดิ
ไม่น่าเชื่อว่าต้มข่าจะจัดจ้านขนาดนี้นะ
ใช่ ผมบอกได้เลยแล้วคุณสังเกตได้ป่าวเวลาที่เขาใส่แต่กะทิสด แล้วไม่ใส่หางกะทิเลยใส่แต่หัวอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
พี่อ๊อ หนูพลาดว่ะ
ทำไม ไม่ได้คนเหรอ
เมื่อกี้ทีมงานเขาบอกว่าเอาข้าวไหม
เออ
เมื่อกี้ทีมงานเขาบอกครับ
ไม่พลาด ผมเตรียมให้
โอ้
โอ้
ผมไม่ใช่คนโง่ ผมไม่ใช่คนดักดาน
บิ๊ บิ๊ลงฝากหน่อย
นี่
ผมคือ
ให้พี่อ๊อฟให้พี่อ๊อฟเลยพี่อ๊อลองเอาน้ำจานใส่ข้าวแล้วลอง ทำให้บอกพี่
ปะโถผมไม่อยากจะพูด
เอาน้ำใส่เลย
รสชาตินะ ใครชอบอะไรที่มันจัดจ้าน
ตอบโจทย์
อันนี้ตอบโจทย์จริงๆเป็นต้มข่าที่จัดจ้านมากๆเลยนะครับ
จริงๆ
มันอร่อยจริงๆท่านผู้ชมมัน
ใส่น้ำไปเยอะพี่อ๊อฟใส่น้ำไปเยอะ
โอ้โหเอาเป็นส่วนตัวกันแล้วกัน ไม่มีปลายังไม่ว่าเลย
ใช่ ใช่
เอาไอ้ส่วนตัวกันแล้วกันน้ำมันอะไม่มีปลายังไม่ว่าเนี่ยดูดิ
โหเผ็ด
แล้วผมเป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วไงผมเป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วผมก็
เผ็ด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 
happy
โหเผ็ดโอ้โหซูดงี้เลยเหรอ
เหมือนกินแกงจืดอร่อยอร่อย
แกงจืดโอ้โห
มันไม่ใช่หมายถึงว่าผมกินเผ็ดได้เหมือนกินแกงจืดมันเผ็ดจริงๆท่านผู้ชมเผ็ดแบบ
ใช่ เผ็ดนะ
โอ้โห
เหงื่อออกได้
ต้องบอกว่าอร่อยฮะ
แต่อร่อย
เนื้อปลาเนื้อปลาเป็นไงเนื้อปลา
อร่อยจริง
เป็นต้มข่าไก่ที่
เดือให้ต้มข่าปลาช่อน
ไม่ใช่ไก่เห็นไหมเห็นไหมยังพลาดเลย
เป็นต้มข่าปลาที่แบบว่ารสชาติ เอาพูดตรง น้องบลีชเนี่ย ทำลายกำแพงหนูหลายๆอย่าง
ใช่
ในสิ่งที่เราไม่เคยเรียนรู้มาก่อน
ใช่พวกขายกระบองเพชรปลอมก็จะเป็นอย่างเงี้ย
นะครับ ไม่ใช่
ครับ
คือตั้งแต่เด็กนะฮะจนทุกวันนี้อายุ40กว่าๆเนี่ย ไม่เคยกินเลย ต้มข่าปลาแล้วก็ไม่เคยคิดจะทำกินด้วย เพราะสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเขาก็บอกว่า เอามาทำมันจะคาวมันทำ
เออ
ใช่
ยากยิ่งใส่กะทิด้วยมันจะคาวง่ายลูก่
ใช
คือแต่พอบรีดนะฮะกับร้านนี้นะฮะ ครัวบ้านไทรน้อยเอามาทำอันนี้ต้องบอกว่าต้มข่า ปลาหม้อนี้มันเป็นรสชาติที่หนูชอบนะหนูชอบเพราะมันมีรสชาติเผ็ด คือปกติต้มข่ามันจะไม่เผ็ดแต่เนี้ยต้มข่ามันมีรสชาติเผ็ดครับ
เผ็ดจริง
ต้มข่าปลาช่อนเมนูนี้นะครับบ้าน ครัวบ้านไทรน้อยรับไปเลยครับ10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
ค่ะ
พ่อมาด้วย
น้าค่ะคุณน้าใช่ค่ะ
น้ามาด้วยน้านั่งร้องไห้
<chuckles>
น้าน้ำตาไหลอ่ะ
อร่อย
มันอร่อยจริงๆนะไม่ต้องน้ำตาไหลหรอกมันอร่อยจริงๆเขารักเราเหรอ
อร่อยอร่อย
เลี้ยงมาเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นแหละนึกแล้วเห็นไหม
อ๋อเหรอ
เลี้ยงมา น้ำตาไหลเลย หลานได้10 คะแนนเต็ม
โอ้โหมันอร่อยมันครบรสเลยนะ
อร่อยอร่อย
มันครบรสนะน้าชื่ออะไร
ครบรสมากคือเจ๋งเลยอ่ะ
น้าบอยค่ะ
นะบอยไม่ต้องห่วงมันครบรสมันอร่อย
ฝีมือ
อร่อยจริง
จริงๆมันได้ใจบอย ท่านผู้ชมฮะว่างก็ไปครัวบ้านไทรน้อยบรรยากาศที่ก็ไม่เหมือนใครอ่ะแล้ววิธีคิดก็ไม่เหมือนใคร
อืม
และเด็กคนนี้ก็ บ้าบอคอแตกด้วย
เจ๋งจริงอ่ะ
สู้ แล้วมันทำอาหารอร่อยอีกต่างหาก
แต่ต้องบอกนะคุณผู้ชมต้มข่าปลาช่อนเผ็ดนะต้องบอกก่อนนะต้มไม่เหมือนต้มข่าที่อื่นนะอันนี้เผ็ดนะ
เออ
อร่อยมากขอบคุณคุณสีชน
อร่อย
ขอบคุณครัวบ้านไทรน้อย ขอบคุณน้าบอยที่เลี้ยงมาดี ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดความประสงค์รายการนี้มีอย่างนี้จริงๆอร่อยลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าท่านไปอยุธยาแล้วไม่ไปร้านนี้
ถือว่าผิด
ถือว่าผิดก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไหนในโลกก็ไม่อร่อยเหมือนอยุธยา
ของอร่อยไม่ได้เป็นน้ำแพง
อร่อยพริกหอมมาก
ชามแบบนี้อายุประมาณ80 ปีนะครับ ตำขยงครับ รสชาติมันเด็ดเดียวดีมากเลย
ระยะเวลาผ่านมา25 ปีฝีมือไม่เคยตกครับ
อร่อยมาก
ปุ๊บถึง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 